ท่านในความเบิกบานใจในทางธรรม ขอให้เราทั้งหลาย สำเนียกระลึกศึกษาให้ถูกต้องแล้วปฏิบัติ โดยจิตใจอันดีงาม แต่ใจไม่ดีก็พยายามชำระสะสางแต่งให้ดี ความดีได้ด้วย อาศัยสติและปัญญาพิจารณาให้เห็น อำนาจประโยชน์และความสุขของจิตใจดี เราไม่ต้องมองที่อื่นมองในใจของเรานี่แหละ เพราะบางครั้งจิตใจของเราดีเราก็มีความสุขจริงๆไม่ใช่โกหกไม่ใช่หลอกลวง แต่ความดีนั่นอาศัยอะไรเพียงแค่ไหน ที่ได้ความสุขก็มีผลเกิดขึ้นอาศัย ความดีที่เราประรภบุญกุศลรูปตามมาวจรก็ความดีความสุขก็เกิดขึ้น ตามฐานะตามภูมิ ในความดี ที่เรายินดีที่เรากระทำและปฏิบัติ หยาบละเอียดประณีตตามกำลังของเรา ที่สามารถสร้างความดีในจิตใจของเรา ส่วนสิ่งที่ไม่ดี นั่นก็ปรากฏมีในจิตใจของเราอยู่ตลอดเวลา ไม่ใช่ว่าไม่มี เมื่อเกิดขึ้นแล้วมีผลอย่างไรบ้างเราก็ยอมทราบชัดทุกๆคน เมื่อเรามีความจริงเป็นพยานหลักฐานชนิดแล้ว เราจะเชื่อตามใครเราจะเห็นตามใครเมื่อมันมีอยู่ในที่นี้ มันเป็นอยู่ในที่นี้เราจะไปหาที่ไหน ข้อวัดปฏิบัติต่างๆเพื่อรู้เพื่อเห็นในสิ่งเหล่านี้เราก็สร้างขึ้น สร้างกำลังขึ้นมา กำลังในฝ่ายที่ไม่ดีที่เรียกว่านิวรณ์บ้างเรียกว่ากิเลสบ้างเรียกว่ามารบ้าง กิเลสมารบ้างก็มีอยู่ พลังที่ทางดี ในสิ่งที่ดีเรียกว่าธรรม ก็มีอยู่เป็นเครื่องแก้กัน เพราะฉะนั้นเราตรวจดูพลังที่ไม่ดีที่มีอยู่ในจิตใจ กามฉันทะความหลงไหลพอใจ รักใคร่ยึดมั่นในทางกามอารมณ์รูปเสียงกลิ่นรสปฏิภาณต่างๆนี่เป็นเหตุให้เราหลง เป็นเหตุให้เรา ไม่มีสติปัญญาอันระลึกชอบได้เห็นชอบได้ นี่เป็นกำลังในฝ่ายที่ทำให้ เกิดตัณหา ความอยาก เป็นสมุทัยคือเป็นปัจจัยให้ทุกข์เกิดเป็นที่อาศัยเกิดแห่งทุกข์ พยาบาท เป็นกำลังในทางอกุศลมูล เช่นเดียวกันสร้างทุกข์สร้างพยาบาทเบียดเบียนประทุษร้ายเวรกรรมต่างๆนี่พลังในฝ่ายอกุศล ทินมิทะความง่วงเหงาหานอนเกียจคร้าน นี่เป็นส่วนหนึ่งทำให้โมหะความหลงสติปัญญาไม่เกิดขึ้น เป็นปัจจัยให้ เราทั้งหลายไม่รู้จักหนทางออกจากทุกข์ เป็นปัจจัยที่ทนุบำรุงฝ่ายกิเลสความไม่ฉลาดให้เกิดขึ้น ความเกียจคร้านความง่วงเหงาหานอน ความฟุ้งซ่านความรำคาญ เรียกว่าอุทธัจจะกุกุจจัง เป็นข้อที่สี่ นี่เป็นกำลังฝ่ายอกุศลหรือฝ่ายพยามารอันหนึ่ง เพราะความฟุ้งซ่านรำคาญเนี่ยมันไม่ให้จิตใจของเราสงบละเอียดลงไปได้ก็กวนตลอดเวลา ข้อที่ห้าวิจิกิจฉา ความสงสัย ลังเลในจิตในใจ ผลที่สุดไม่กล้าสละไม่กล้าทำให้ ถึงซึ่งสภาพความจริงกลัวแต่ผิดกลัวแต่ไม่รู้กลัวแต่ ผลที่สุดวันแล้ววันเล่าเดือนแล้วเดือนเล่าปีแล้วปีเล่า ส่วนชีวิตเป็นของไม่แน่นอนเลยทิ้งไปเปล่าๆยังไม่ได้ทำเป็นเครื่องขัดขวาง นี่ฝ่ายไม่ดี เป็นกำลังแต่สิ่งเหล่านี้มีอยู่ในจิตใจข้อใดข้อหนึ่งนะ เรา เอาพลังทางธรรมมาช่วยมาแก้ แล้วปลูก เราสร้างสติขึ้นมา ระลึก ตรวจตรอง เหตุผล สร้าง ให้เกิดสมาธิ อบรมจิตให้มีปัญญา แล้วต้องอาศัยความเพียรพยายามระลึก หนุนเข้าไป ดูจิตใจ ของเรา ว่าจิตใจในปัจจุบันนี้ มีฝ่าย มารหรือกิเลสส่วนไหนที่เป็นพลังอยู่ในจิตใจ ที่ทำให้จิตใจของเราไม่สงบก่อกวนจิตใจเราอยู่ เมื่อเรามีสติระลึกดูใจของเรามีความเพียรหนุนระลึก มีสติตั้งมั่นแน่วแน่ มีปัญญาคอยสอดส่อง ด้วยความเชื่อความเลื่อมใส ว่าพระพุทธเจ้าก็ดีพระอริยเจ้าก็ดีท่านพ้นจาก มารและบ่วงของมารได้ ด้วยกำลังห้าอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องสำรวจตรวจตรองดูกำลังห้าอย่าง มีศรัทธาเป็นต้น มีปัญญาเป็นที่สุด ถ้าศรัทธาความเลื่อมใสในธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ศรัทธาเชื่อ ในการกระทำของตนเอง ว่าเราก็ดีสัตว์ทั้งหลายก็ดีเป็นไปตามกรรมที่เราสวดทุกวันทุกวัน บุคคลผู้มีความเพียรมีสติมีสมาธิปัญญาในการกระทำความดี บุคคลผู้นั้นก็ได้รับผลดีได้รับความสุขได้พ้นจากทุกข์มาตามลำดับ เราทั้งหลายที่ยังไม่พ้นจากทุกข์ก็เพราะกำลังส่วนนี้ยังอ่อนไม่สามารถที่จะ กำจัด สิ่งที่ตรงกันข้ามได้ เมื่อเราต้องการชนะ กามฉันทะพยาบาท ถินมิทะอุทธัจจะกุกุจจังวิจิกิจฉาห้าอย่าง ได้เราจะต้องสร้างกำลังในฝ่าย กุศลในฝ่ายธรรม ให้มันมีขึ้นศรัทธายังอ่อนก็พยายามปรับปรุงจิตใจของเราให้ เกิดศรัทธาเลื่อมใสอย่างแรงกล้าในการ ประพฤติปฏิบัติเพื่อให้ถึงเพื่อให้บรรลุธรรมที่เรายังไม่บรรลุเพื่อเรารู้ธรรมที่ยังไม่รู้เพื่อให้ถึงเห็นธรรมที่เรายังไม่เห็น ความเพียรของเรายังย่อหย่อนเราก็เร่งความเพียรขึ้นมา เพราะเราสร้างได้ความเพียรสติของเรา ยังไม่ มั่นคงยังไม่หนาแน่นเราก็พยายามระลึก ทำคำบริกรรมขึ้นมา บางองค์ท่านระลึกทุกอิริยาบถต่างๆไม่ต้องเอาอะไร เราจะสร้างแต่สติ เหมือนท่านอาจารย์มหาบัวท่านเล่าให้ ส่วนตัวของท่านให้ฟังแต่ก่อนภาวนาไปบางครั้งก็จิตสงบ ได้นานได้สบายภาวนาไปภาวนาไปก็ไม่สงบอีก ได้บ้างไม่ได้บ้างเปลี่ยนอยู่เสมอ ต่อมาภายหลังท่านทำไมแต่ถึงเป็นอย่างนี้เคยภาวนาดีตลอดบางครั้งก็ได้บ้างไม่ได้บ้าง ถ้าจะสติของเรายังมีกำลังไม่พอมันเผลอจึงเป็นอย่างนี้ แต่นี้ไปเราจะพยายามเจริญสติเอาพุทโธอย่างเดียว จนมาติดต่อเนื่องกันไม่มีเผลอ ท่านว่ายืนเดินนั่งนอนมีแต่พุทโธแล้วไม่ต้องเอาอะไร ดูพุทโธก็ดูใจอยู่ในพุทโธต่อเนื่องกัน เว้นไว้แต่หลับพอ ระลึกได้แล้ว พุทโธแทนทันทีเว้นไว้แต่เราพูดจำเป็นจะพูดเรื่องอื่นพอจบอันนั้นแล้วก็พุทโธแทนอีก ไม่ให้สิ่งอื่นเข้ามาให้ ว่างจากพุทโธได้ พอท่านทำจนอิ่มตัวจนสติเข้มแข็งแก่กล้า ระลึกภาวนาลงไปจิตสงบรวมสนิททีนี้ไม่เสื่อมท่านได้ความเจริญก้าวหน้ามาตามลำดับลำดับ ท่านเจริญเมื่อรู้ว่าสติยังอ่อนท่านก็เพิ่มขึ้นได้ด้วยความพยายาม ท่านว่าวิริเยนะดุขมัจเจติล่วงทุกข์ได้ด้วยความเพียรพยายาม สิ่งไหนที่รู้ว่ายังอ่อนยังไม่เพียงพอก็เจริญต้องฝึกถ้าเราไม่ฝึกไม่มีใครฝึกให้เรา ถ้าเราไม่อบรมใครจะแทนเราไม่ได้เป็นหน้าที่ของเราโดยเฉพาะเพราะฉะนั้นถึงคราวแล้ว เราจะต้องทำหน้าที่ให้แก่ตัวเอง ของเราเองให้เพียงพอให้เข้มแข็งให้สมบูรณ์บริบูรณ์ เมื่อสมาธิของเรายังไม่มั่นคง ยังตั้งไม่ค่อยมั่น บางทีก็รวมไปเดี๋ยวเดี๋ยวก็ถอนมารวมไปเดี๋ยวก็ถอนมาตั้งไม่ติด เราก็พยายาม ทั้งสติทั้งความตั้งมั่น เมื่อ ทำนี่ก็ต้องปัญญาสอดส่อง เมื่อเห็น ตรงไหนยังอ่อนยังไม่เพียงพอแล้วก็เจริญสิ่งนั้นทำเพิ่มขึ้นมาให้กำลัง สม่ำเสมอรวมกันทำงานซึ่งสามารถกำจัดอกุศลที่นิวรณ์ฝ่ายพยามารได้ชนะได้ ในคราวใดจิตใจของเรา เมื่อกำลัง <coughs> ทางธรรมอ่อนกำลังทางพยามาร ทางอกุศลธรรมก็เจริญขึ้น ครอบงำจิตใจ ให้อยู่ในอำนาจของกิเลส เมื่อตราบใด กำลังธรรม ห้าอย่าง มีกำลังมากขึ้นมากขึ้น กำลังห้าอย่างเป็นเจ้าของจิตใจ สามารถขับไล่กิเลส มารเหล่านั้น ให้ถอยออกไปหมดไป สิ้นไปตามลำดับด้วยกำลังอันนี้ นี่การปฏิบัติสมาธิ เราต้องตรวจตรองสอดส่องดูว่ากำลังส่วนไหน ของเราอย่างอ่อน โดยเฉพาะอย่างยิ่งสติสมาธิปัญญาศรัทธาความเพียร ห้าอย่างนี้สำคัญ เท่าที่ปรากฏมาครูบาอาจารย์ท่านผู้มีจิตใจเข้มแข็ง ท่านสร้างกำลัง สิทธิ์เหล่านี้ไม่ได้ ลดละทุกวันทุกเวลา ทุกอิริยาบถต่างๆท่านคอยกำกับสอดส่อง จิตของท่านอยู่เสมอ ไม่ให้อกุศลอันลามกเข้ามา แทรกสิงอยู่ในจิตในใจได้ ท่านพยายามกำจัดจนถึง สภาวะแห่งความสงบความผุดผ่องบริสุทธิ์ตั้งมั่นแน่วแน่ ด้วยความพยายามของท่าน เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายก็ควรจะพยายามตั้งอกตั้งใจศึกษาอย่างจริงจัง กำหนดอย่างจริงจังพินิจพิจารณา อย่างจริงจัง จะต้องประสบความ เข้าใจอันถูกต้องจะถึงซึ่งความสำเร็จได้ ไม่เป็นสิ่งที่เหลือวิสัย เพราะแบบแผนมันมีอยู่ ในตัวของเราเพราะไม่ได้อยู่ที่อื่น ถ้าเราเป็นผู้นักสังเกตอยู่เปิดเผยอยู่ตลอดเวลาไม่ใช่สิ่งที่ปกได้ทั้งทางถูก มันก็มีอยู่ แสดงให้เรา อยู่เปิดเผยอยู่ตลอดเวลาไม่ใช่สิ่งที่ปกปิดรูดได้แต่เฉพาะคนอื่น แต่เรายังไม่ได้ฝึกให้เพียงพอ เรายังไม่ได้เรียนให้จบ เหมือนกับวิชาการต่างๆที่เขาเรียนได้ เราเรียนได้แต่ ชั้นต่ำๆมันก็รู้ได้ทำต่ำในชั้นสูงเราก็ยังไม่รู้ เพราะเราเรียนยังไม่จบ ส่วนความดีที่มีอยู่ใน ตัวของเรา มีไม่ใช่น้อย เราสั่งสมอบรมตั้งแต่เล็กจนใหญ่ไม่ใช่น้อยแต่เราไม่ค่อยจะระลึกความดีของเรา ไม่ค่อยระลึกบารมีของเราความอดทนเราเคยอดทนมาแล้วไม่ใช่ไม่เคยต่อสู้ ได้ชนะ มาตามลำดับจนมีชีวิตอยู่ได้ปัจจุบันความเพียรพยายามก็มีอยู่แล้ว เราเคยเพียรพยายามมาแล้ว เพียรชอบจนสร้างเนื้อสร้างตัวมาได้ในปัจจุบัน ถึง สติปัญญาของเราก็มีอยู่ แต่เราไม่ค่อยจะระลึกสำรวจตรวจตรองเอามารวมพลังกำลังใช้ให้หนุน ให้ได้ผลขึ้นมาให้ได้ความสุขยังกระจัดกระจายอยู่ ที่อื่น เหมือนกับเรามีทรัพย์แล้วเราเมื่อแต่เราฝังไว้ไม่ได้เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์แก่ตัวของเราเอง หรือมียาวิเศษแล้วเราไม่ได้เอามาใช้เราเกิดโรคก็ไม่มีประโยชน์แก่ตัวของเรา เรามีบุญกุศลได้สร้างสมอบรม ศีลเราก็เคยปฏิบัติทานเราก็เคยรักษา เคยเสียสละ ถึงฟังเทศน์ฟังธรรมบทเรียนเขียนอ่านเชิญสมถะวิปัสสนาเราก็เคยทำมาแล้ว ถ้าเราระลึกถึงความดีเหล่านี้อยู่เสมอ จิตใจของเราก็จะได้ผ่องแผ้ว ปลื้มปิติยินดีในความดีของเราเองเราจะอบรมจิตใจให้สงบก็ง่าย เราจะสอดส่องมองดูธรรมะส่วนไหนส่วนต่อไปอีกมันก็ง่าย เพราะจิตใจมันดีมีความดีเป็นพื้นฐาน อย่างน้อยระลึกถึงศีลที่เราพยายามละเว้นรักษากายรักษาคำพูดของเราพูดแต่สิ่งที่มีประโยชน์ตลอดเวลาก็ทำให้จิตใจของเราผ่องแผ้วเหมือนกัน เป็นภาวนามัยกุศลเหมือนกัน ให้ได้ผลความสุขความสงบเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเราอย่าไประลึกสิ่งที่ไม่ดีให้เกิดความเร่าร้อนเดือดร้อนมัวหมองจิตใจของเรา เพราะสิ่งที่ไม่ดีที่เกิดทำจิตใจให้มัวหมองให้ทุกข์อย่างนี้พระพุทธเจ้าจึงสอนให้ละ ในเรื่องนี้เราต้องมีสติตรวจตรองดูอย่าเพียงแต่ได้ยินท่านกล่าว ถ้าเรามองดูในจิตใจของเราสังเกตดูแล้วเราจะเห็นชัดในใจของเรา ตามธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าอย่างถูกต้องไม่มีผิด มีทุกสิ่งทุกอย่างพระองค์แสดงไว้จำนวนเท่าไหร่ก็มีในจิตใจของเราทุกอย่าง แต่เรายังไม่ได้เปลี่ยนแปลงทำให้เกิดประโยชน์อย่างแท้จริงเท่านั้นมันยังผสมกันอยู่ เพราะเหตุนั้นเรามานั่งสมาธิก็คือมานั่งเลือก สิ่งที่ไม่ดีออก เอาสิ่งที่ดีไว้เท่านั้นเอง สรุปใจความย่อๆเลือกเอาสิ่งที่ดีสิ่งที่สงบสิ่งที่วิเวกสิ่งที่ทำใจของเราให้สบาย เบิกบานมีสติดีมีปัญญาดีในการระลึกก็ระลึกให้มันดีอย่าไประลึกด้วยความเดือดร้อน ในการที่ปล่อยวางอารมณ์ไม่ดีก็ระลึกความดีให้เกิดความสงบ ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้ถูกต้องแล้วเราวางจิตให้ถูกแล้วมันก็ค่อยรวมไปสงบไปสงบไปความสุขก็ย่อมเกิดขึ้นเกิดขึ้น ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ เราทำไม่ได้ ไม่ใช่เป็นสิ่งที่บังเกิดขึ้นกับเราไม่ได้ เกิดขึ้นได้ทุกคน เพราะฉะนั้นขอให้เราทั้งหลายเพียรพยายาม ดังบรรยายมาสมควรแก่เวลา จากนี้ไปให้ภาวนาต่ออีก สมควรแก่เวลาแล้วจึงเลิกพร้อมกัน